อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบนโยบายอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
วิชาการนะครับ แล้วก็ฝ่ายพัฒนาอุทยานครับหัวหน้าฝ่ายครับ
วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีข้าราชการทั้งหมดห้านาย
นายรัชฎาสุริยกุล ณอยุธยา
ที่เหลือก็เป็นทุ่ง
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เมืองสูงครับทุ่งนางพญา ครับ
ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงาน
ถือว่าเป็นบ้านที่ดีที่สุดของที่เขาแน่นอน
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
จนป่านนี้ก็ยัง
โดยมีนายโกเมศพุทธสอน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ดพิษณุโลก
เขาติดพ้นกรมอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับ อนุรักษ์ปกป้อง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วมให้การต้อนรับ ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก นายนครินทร์สุทัศโต หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ได้รายงานผลการปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง รวมถึงรายงานผลการแก้ไขปัญหาที่ดิน
ซึ่ง ปัจจุบันนี้
การสำรวจการครอบครองที่ดินทำกิน
ก็ เข้าไปดูรายละเอียดของข้างในที่ข้อมูลที่ทำไว้นะครับ
ของราษฎร ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ต่อไปครับ
ซึ่งได้ทำการสำรวจการถือครองที่ดินไปแล้วทั้งสิ้น
ก็จะพบปัญหาว่า รูปแปลง
สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย
ครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดบริเวณนี้นะครับแล้วก็
จำนวนห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่แปลงเนื้อที่แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สี่ไร่
ตอนนี้เขาล่องเรือตะหมื่นนะครับซึ่ง กำลังโปรโมทเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้ยังได้เร่งดำเนินการซ่อมแซมบ้านพักนักท่องเที่ยว
ก็ตอนนี้ กำลังสร้าง จะลด
ห้องน้ำห้องสุขา
ในปีหกสองจุดเจ็ดสามารถเปิดตลาด
และพัฒนาระบบสื่อความหมายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย
แต่ตอนนี้สร้างประมาณ ปีสองห้าครับก็มาจากสมเด็จป่าร่องรอยการภัยคุกคามจะมีภัยเข้าไปล่า
อย่างไรก็ตามอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
จะมีคนเข้าไปล่าในบริเวณไหนที่มีคนเข้าไปล่า
ได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงาน โดยจะต้องตอบโจทย์ประชาชนให้ได้ว่าจะได้รับประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ในหน่วยมี ในนักท่องเที่ยวเดินไป ออกจากหน่วยถ้าเดินทางมีภัยคุกคามที่ล่าไว้ที่ไหน
พร้อมเน้นย้ำ
นะครับเราก็หาทางที่จะลดภัยคุกคาม
ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบ และบริหารจัดการพื้นที่ การถือครองที่ดินของราษฎร
หนึ่งคือเราจะได้
ให้แล้วเสร็จภายใน
จนป่านนี้เขายังไม่ได้จัดให้ดูครับเพราะว่า
สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เขาเลือก
ทั้งนี้ยังได้มอบถุงยังชีพให้แก่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมทั้งปลูกต้นพยุงไว้เป็นที่ระลึก และตรวจเยี่ยมสะพานสลิง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จากนั้นได้เดินทางไปยังโครงการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่เสี่ยงภัย ลุ่มน้ำก้อน้ำชุน อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนายประสานเอียดสัง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อ ทำหน้าที่หัวหน้าโครงการ ได้บรรยายสรุปผลการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้ฟื้นฟูสภาพป่าแล้วจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองศูนย์ ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า ของพื้นที่โครงการ นอกจากนี้บริเวณที่ทำการโครงการยังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยในอนาคตได้เตรียมผนวกพื้นที่รวมอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อ เพื่อให้การบริหารจัดการและการอนุรักษ์พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป ทีมข่าว ดี เอ็น พี News กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงาน